สวัสดีค่ะ กลุ่มที่ 3 นะคะสำหรับสมาชิกของกลุ่ม 3 เรามีใครกันบ้างคะ
สวัสดีค่ะ ชนาพรสวัสดิผลค่ะ
สวัสดีค่ะ สุภัทราเงินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สุวรรณาสมศักดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสุดารัตน์อแหลมล่าค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการใช้กบนะคะเขาเรียกว่ากบคายสระ ซึ่งเป็นสื่ออีกหนึ่งแบบนะคะ ที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุหรือว่าผู้ลืมหนังสือนะคะ แล้วก็ผู้ไม่รู้เนี่ยสามารถที่จะค่อยๆหัดสะกดนะคะ ซึ่งเป็นสระที่ไม่ยากจนเกินไปนะคะ สิ่งนี้นะคะเขาเรียกว่ากบคายสระนะคะ วิธีการเล่นไม่ยากเลยค่ะ ก็คือจะให้ผู้ที่เป็นผู้เรียนของเรานะคะ ค่อยๆอ่านตัวที่กบค่อยๆคายลิ้นออกมานะคะ ทีละตัวทีละตัว ลองดูไหมคะอ่ะคำแรกนะคะ เดี๋ยวป้าหนูลองอ่านดูนะคะคำแรกค่ะ
คำแรกนะคะ มอะมะ รออะระ มะระ
ถูกไหมคะเพื่อนๆ
ถูกค่ะ
คำต่อไปค่ะ
กอะกะ ทออะทะ กะทะ
ถูกต้องค่ะ
คำต่อไป
คำต่อไปป้ายุ้ยว่าไงคะ
อีกนิดนึงค่ะ
ปออะปะ ทออะทะ ปะทะ
ถูกต้องค่ะลองคำต่อไปค่ะ
อันนี้นะคะกรออะกะ บอะบะ กะบะค่ะ
โอ้เยี่ยมมากค่ะคำต่อไป
คออะคะ นออานาไม่โทนะขะนะค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ คอควายต้องออกเสียงคะนะคะ คออะคะ นออานาไม่โทนะคะนาอ่ะป้ายุ้ยคะ
คำต่อไปนออะนะ จออะจะไม่ตีจะนะจะ
เก่งค่ะ
คำต่อไปมอะมะ รออะละกออกอมะและกอ
เยี่ยมมากค่ะ
อันนี้จะอ่านออกไหมนะ
อันนี้นะคะก็หมดแล้วนะคะอุ้ยยังเหลืออีกหนึ่งคำหนึ่งคำค่ะ
กรออะกระจอกอจกค่ะ กระจก ถูกไหมคะคุณครู
ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นสื่อชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็นสื่ออีกหนึ่งชิ้นที่ไม่ยากจนเกินไป เหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ในการหัดสะกดคำต่างๆนะคะ ถ้ายังไงก็เอาลองไปใช้กันดูได้นะคะ ไม่ได้ยากเกินไปเลยสำหรับสื่อชิ้นนี้นะคะ ที่เรียกว่ากบคายสระ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ